เริมอายัยคือการร้องโต้กลอนเกี้ยวพาราสีระหว่างหนุ่มสาวเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่มีมานาน และนิยมเล่นในเทศกาลรื่นเริงต่างๆ ไม่มีแบบแผนการเล่นตายตัว เพียงแต่ต้องขับร้องและฟ้อนรำให้เข้ากับจังหวะดนตรี การแต่งกายของผู้รำหญิงจะนุ่งผ้าไหมพื้นบ้านสวมใส่ แขนกระบอกห่มสบายเฉียงบ่าปลายไว้ข้างหลัง ทัดดอกไม้ใส่เครื่องประดับชายนุ่งโจงกระเบนสวมใส่คอกลมแขนสั้น ใช้ผ้าขาวม้านะคะไหมคาดเอว เครื่องดนตรีประกอบด้วยกลองปี่อ้อซอด้วงฉิ่งฉาบกรับบรรเลงเพลงที่มีจังหวะเข้าใจสนุกสนานนะคะ อันนี้ก็คือเริมอาใหญ่นะคะเริมอาใหญ่นี่จะเป็นภาษาเขมรนะคะท่านผู้ชมเริมอาใหญ่จะเป็นภาษาเขมร การแต่งกายก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะคะจะเป็นการร่ายรำท่าทางเขี้ยวพาราสีนะคะของบุรุษและสตรีเพศนะคะ ก็จะมีการแสดงในช่วงที่มีการฉลองโบสถ์วิหารลานพระเจดีย์มีมหรสพนะคะต่างๆในสมัยโบราณโบราณจะเป็นงานวัดนะคะหรืองานชุมชนนะคะหรืองานสำคัญของบ้านเมืองต่างๆก็จะมีการ แสดงนะคะในแต่ละวันนะคะหมุนเวียนกันไป จึงถือว่าเป็นความชื่นชอบนะคะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมท้องถิ่นของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรนะคะเป็นอัตลักษณ์นะคะการแสดงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองค่ะ